ไฟต์ทีโอฟิโม โลเปซ จอร์จ คัมโบโซส เลื่อนอีกแล้ว ไฟต์ชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์เวท ระหว่างทีโอฟิโม โลเปซ และจอร์จ คัมโบโซส ต้องเลื่อนกำหนดการชกอีกครั้ง เดิมทีไฟต์นี้จะชกกันในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น แต่ล่าสุดมีการออกมาแล้วว่ากำหนดการได้เลื่อนออกไปเป็นวันที่ สิบหก ตุลาคม และจะชกกันที่บาร์เคลเซ็นเตอร์ นี่เป็นไฟต์แรกของทีโอฟิโม โลเปซ หลังจากเอาชนะวาซิลโลมาเชนโก และคว้าแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ และซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เวทมาครอง เพิ่มจากเดิมที่มีแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ที่เขาครอบครองอยู่ จึงได้รับความสนใจจากแฟนมวยมาก แต่กว่าไฟต์นี้จะเกิดขึ้นก็เกือบหนึ่งปี นับจากวันที่ทีโอฟิโม โลเปซชกกับวาซิลโลมาเชนโก แถมยังเลื่อนกำหนดการไปมาอีก ทั้งปัญหาเรื่องสุขภาพที่ทางทีโอฟิโม โลเปซติดโควิด สิบเก้า และยังมีปัญหาในเรื่องสถานที่ต้องหลีกทางให้การแข่งขันเบสบอลนัดเพย์ออฟ จึงนับได้ว่าเป็นไฟท์ที่มีปัญหาเยอะพอสมควร ทั้งนี้ไฟท์นี้มีโอกาสที่จะเป็นไฟท์สุดท้ายของทีโอฟิโม โลเปซในรุ่นไลท์เวท เพราะเจ้าตัวออกมากล่าวหลายครั้งแล้วว่ามีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ และต้องการเลื่อนพิกัดไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์นั่นเอง